โอเคครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ Itsara Zeevitrao นะครับ วันนี้เป็นเหตุความบังเอิญเจอจั๊กจั่นนะครับ ซึ่งเป็นจั๊กจั่นสายพันธุ์ไทยน่าจะสายพันธุ์ไทยนะครับ เพราะว่า เห็นในประเทศไทยเท่านั้น ประเทศอื่นไม่ค่อยมีนะครับ จั๊กจั่นในภาษาอังกฤษก็คือ Cicada ใช่ Cicada นะครับ ซึ่งมันมีหลายกับพวกตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไง ผมไม่ค่อยได้ไปศึกษาเกี่ยวกับมันเท่าไหร่นะครับ
สมมติสมมติอ่ะเราตั้งไว้
นี่นะครับ ชีวิตวงจรเขาจะเหมือนแบบออกช่วงฤดูร้อนหน้า ช่วงฤดูร้อนนะครับ
พอไหมยี่สิบเซน
เขาจะออกมาเพื่อผสมพันธุ์เท่านั้นนะครับ
จากขาจากพื้นนะ
อันนี้เป็นเหตุความบังเอิญคือเขาบินมาให้ ให้ผมได้ลองถ่ายได้ลองรู้จักวัฏจักรชีวิตเขานะครับ มันจะกินพวกเปลือกน้ำไม้ตามพวกต้นไม้นะครับ เปลือกไม้ต่างๆ
เราแล้วเราจะเอา
ดูดน้ำเลี้ยงเขามานะครับ เพื่อเป็นวงจรชีวิตให้เขาต่อไปนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเขาเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
เหลือหน่อยเหลือประมาณสักยี่สิบเซนพอไหม
นี่ลักษณะก็เหมือนแบบตัวป้อมๆมีตา มีตาสองข้างแล้วปากเป็นแบบลักษณะ แบบดูดนะครับ ดูดน้ำเลี้ยง ปากเจาะดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ถ้าไม่รู้จะเห็นสังเกตตรงก้นนะครับ สังเกตตรงก้นนั่นคือนั่นคือจุดแจ้งสัญญาณ เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จุดแจ้งสัญญาณนะครับขอโทษครับพูดผิดครับ ปีกเขานะครับ จะเป็นคนแยกสัญญาณ เวลาสั่นกระดิ่งร้องนะครับ สั่นสั่นร้องอะนางงี้อะไรอย่างเงี้ย
สี่สิบ
โอเคนะครับ วันนี้ก็จบ ของเรื่องจั๊กจั่น Cicada ไปแล้วนะครับ หรือจั๊กจั่นไทยนั่นเองนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกด ไลค์กด subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ
ยังไง
รักรักทุกคนนะครับ รักห้าสิบหกคนที่กด ที่เป็นผู้ติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ
เอายังไง